นึกถึงกายเนื้อ กายสังขารและ กายใน ขอให้เป็นกายทิพย์ ในพลังแห่งทานศีลภาวนา ที่พระเจ้าทั้งหลายที่สร้างมาตั้งแต่อดีตชาติ มาจนถึงปัจจุบันและขณะนี้ ขอเป็นแสงสว่างอันยิ่งใหญ่ นำทานทั้งหมดนี้ มี หนึ่งการถวายพระอบทองคำ บรรจุพระบรมสา บรรจุพระบรมสารีริกธาตุ และดวงแก้วมหาจักรพรรดิ บรรจุยอดเศียรสมเด็จองค์ปฐม ถวาย ฉัตรผ้าไหมห้าชั้น พร้อมโคมไฟคริสตัล บนยอดจุลมงกุฎ <coughs> บรรจุไว้ด้วยพระบรมสารีริกธาตุ และดวงแก้วมหาจักรพรรดิ พระบรม ครอบองค์สมเด็จ พระเจ้าองค์ปฐมบรมจักรพรรดิพุทธมหาราชา ปางประทานพร และถวายพระบรมรูปสมเด็จองค์ปฐม <coughs> ถวายฉัตรผ้าไหมห้าชั้นพร้อมโคมไฟคริสตัล ประครอบหลวงพ่ออุ่นเมือง พระนี่มีความศักดิ์สิทธิ์ มีน้ำ ออกจากพระเศียรเป็นน้ำมนต์น้ำพุทธมนต์ ตลอดมา ในบนยอดจุลมงกุฎ บรรจุไว้ด้วยพระบรมสารีริกธาตุ และดวงแก้วมหาจักรพรรดิ สี่ ถวายการบูรณะปิดทองพระพุทธรูป จำนวนห้าองค์ ห้า ถวายพระป่าพระไตรจีวร สังฆทาน ภัตตาหาร แด่พระสงฆ์ และในการครั้งนี้ ยังได้นำฉัตร จำนวนสองอันสอง สององค์ <coughs> มีฉัตรโลหะห้าชั้น เพื่อไป ครอบรอยพระพุทธบาท ซึ่งเป็นตัวแทนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็น สิ่งที่พระพุทธเจ้าทิ้งไว้ให้กับ <coughs> พระพุทธศาสนา พุทธศาสนิกชนทั้งหลาย มีภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกา ข้าพเจ้าทั้งหลายมีความศรัทธายิ่ง ขอบารมีแห่งพระแก้วมรกตพระพุทธชินราช เป็นอาทิ พระธาตุเจดีย์พระ พระธาตุดอยสุเทพ พระธาตุดอยตุง เป็นต้น ขอให้ทานทั้งหมด รวมทั้งกายทิพย์ของข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย จงไปปรากฏบังเกิดณที่วิมานแก้วณกาลบัดเดี๋ยวนี้ด้วยเถิด พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิ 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 เมื่อทานทั้งหมดที่ข้าพระพุทธเจ้า นำมา ต่อเบื้องพระพักตร์ ขององค์สมเด็จพระเจ้าองค์ปฐมเป็นประธาน ของพระพุทธเจ้าทั้งหลายทั้งแสนโกฏจักรวาล จน พระพุทธเจ้ามีสมเด็จพระสัมมณโคดม เป็นที่สุด พันตรีพระกวา ข้าแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้เจริญ ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย พระไตรจีวร พระป่าสังฆทานพระทหาร และการวุณปิดทอง ตลอดจนฉัตร และพระอบทองคำ ที่ข้าพเจ้าทำสร้างขึ้นในครั้งนี้ ขอจงเป็นการชำระหนี้สงฆ์ ชำระหนี้กรรม ขอให้กรรมทั้งหลายจงหมดสิ้นไป กรรมสกา กรรมทายาทา กรรมโยนิ กรรมพันธุ กรรมปฏิสรณา ยังกัมมังกริสันติ กัลยาณังวาปาปกังวา อาบการหายใจ ตัด สะทายถาภวิสติ หายใจได้ และรับเอากระแสบุญ บารมีบุญ ที่ถวายใส่บาตรองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นแสงสว่าง รับมาไว้ในตัว สัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆา พระปตาปเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันยเตเชนะรักขัง พันธามิสัพพโส พุทธังกำลังกล้าธรรมังกำลังแกร่งสังฆังกำลังแรง ด้วยฤทธิ์แห่งพระกำลัง ขอเชิญพระปัจเจกมาช่วยเสกกับพระอรหันต์ ให้เป็นวิมานแก้ว ล้อมรอบครอบตัวพัวพัน คอยป้องกันพยันตราย แม้นพระข้าพเจ้าจะเดินไปใน ทางหนใดก็ตามให้มีแม่ธรณีเหมือนเกือกทองมารองรับ และมีบารมีของ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ มีบารมีวิมานแก้วคอยครอบตัวครอบจิตครอบใจ ของข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายด้วยเถิด และบุญอันนี้ จงส่งถึงซึ่ง สรรพสัตว์ทั้งหลายวิญญาณทั้งหลาย เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย ของข้าพเจ้า เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายที่ทำกับข้าพเจ้าก็ขออโหสิกรรม เทพเจ้าทั้งหลายที่ปกปักรักษาข้าพเจ้าอยู่ ตลอดจน เทพเจ้าทั้งหลาย มีพระสยามเทวาธิราช เป็นอาทิ ซึ่งปกปักรักษาพระพุทธศาสนา ให้ถึงห้าพันพระพรรษา ขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลายวิญญาณทั้งหลาย จงมารับ กระแสทิพย์นี้โดยทั่วกัน เมื่อรับแล้วขอให้ท่านไปเสวยภพภูมิ ในภพภูมิที่ท่าน พึงปรารถนาที่จะไปได้ ขอรักวีรบุรุษ วีรสตรี วีรกษัตริย์ ที่ทำคุณงามความดีกับประเทศชาติ ขอจงมีส่วนแห่งบุญนี้โดยทั่วกัน และขออุทิศพระราชกุศลถวาย พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ ขอจงโมทนา อนุโมทนาในสิ่งที่ ข้าพุทธเจ้าทั้งหลายทำขึ้นในครั้งนี้ และขออานิสงส์ ในการที่ทำนี้ ขอตั้งจิตอธิษฐาน สิ่งนี้อย่าเกิดบังเกิดกับประเทศชาติ ต่อไป เมืองใดไร้ทหาร เมืองนั้นวินานเป็นข้า เมืองใดไร้จอมพารา เมืองนั้นมิช้า อับจน เมืองใดไม่มีพาณิชย์เลิศ เมืองนั้นย่อมเกิด ขัดสน เมืองใดไร้ศิลปะโสภณ เมืองนั้นไม่พ้นเสื่อมคลาย เมืองใดไม่มีกวีแก้ว เมืองนั้นไม่แคล้วคนหยาม เมืองใดไร้นารีงาม เมืองนั้นขาดความภูมิใจ เมืองเมืองใดไร้ดนตรีเลิศ เมืองนั้นไม่เพลิดพิสมัย เมืองใดไร้ธรรมอำไพ เมืองนั้นบรรลัยแน่นอน ขอพระพี่นางสุพรรณกัลยา ได้มาโมทนาด้วยกุศลนี้ โดย ทั่วกัน พุทธังอนันตัง ธัมมังจักวาลัง สังฆัง นิพพานปัจจโยโหตุ ข้าพุทธเจ้าทั้งหลาย ขอสมโภช พุทธรูป ในการสวดมหาจักรพรรดิ
นะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ ศรีสหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโมนะพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันทังสีวลีจมหาเถรังอหังวันทามิทุระโต อหังวันทามิทาตุโยอหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมสังฆบูเชมิ นะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศรีสหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาอัคคีทานังวรังคันทัง สีวลีจมหาเถรังอหังวันทามิทูระโตอหังวันทามิทาตุโยอหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆบูเชมิ นะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศรีสหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาอัคคีทานังวรังคันทังสีวลีจมหาเถรังอหังวันทามิทูระโตอหังวันทามิทาตุโยอหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ สัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆาพลักปัตตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโสพุทธังกำลังกล้าธัมมังกำลังแกร่งสังฆังกำลังแรงด้วยฤทธิ์แห่งพระกำลังขออัญเชิญพระปัจเจกมาช่วยเสกพระอรหันต์ให้เป็นวิมานแก้วล้อมรอบครอบตัวพัวพันคอยป้องกันพยันตรายภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสตาโสถีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสตาโสถีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสตาโสถีภวันตุเต พหุงสหัสสมสหพินิมมิจสาวุทันตัง ไคเมขรังอุคิตโกรัสเสนมารังทานาทิธรรมวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตยสาภวตุเตชยมังคลานิ มาราติเลกมพิยุทิตสัพปรติงโพรัมปนารวะคัมมะกัมมทัทยขังขันติสุทันทวิธินาทิตวามุนินโท ตันเตยสาภวตุเตชยมังคลานินาราคิริงกชวรังอติมัตตภูตังทวัคคิจักกมัสนีวสุธารุนันตัง เมตัมภุเสกวิธินาชิตวามุนินโทตันเตยสาภวตุเตชยมังคลานิ อุคิตขัตกมติหัตถสุธารุนันตังทาวันติโยชนะปะทังคุริมารวันตังอิทิวิสังคตมโนทิตวามุนินโท ตันเตยสาภวตุเตชยมังคลานิ กัตวานะกตมุทิรังอิวะคัพพินิยาจินจายทุตถวจนังชนะตายมัชเชสันเตนะโสมวิธินาทิตวามุนินโท ตันเตยสาภวตุเตชยมังคลานิสัจจังวิหายมัติสัจจกวาทเกตุงวาทาภิโรปิตมนังอติอันตภูตังปัญญาปที ปัจจริโตชิตวามุนินโทตันเตยสาภวตุเตชยมังคลานิ นันโทวนันทพุทธขังวิพุทธังมหิทิงสุเตนะเถระพุทธเคนะธมาปยันโตอิทูปเตสวิธินาทิตวามุนินโท ตันเตยสาภวตุเตชยมังคลานิ ทุกขาหทิตพุทธเคนะสุทัตหัตถังพรหมังวิสุทธิชุติมิถิภกาพิธานังยานาคเทนวิธินาทิตวามุนินโท ตันเตยสาภวตุเตชยมังคลานิ เอตาปิพุทธชยมังคระอัตถกถาโยวาจโนทินะทิเนสดเตมตันติหิตวานเนกวิวิธานิจุปัตุบานิโมขังสุขังอธิกเมยนโลสปัญโย ขอให้สัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจังไรทั้งหลาย จงอันตรธานสูญหายด้วยอำนาจพระพุทธเจ้าทั้งห้าพระองค์ คือณเคลื่อนโมถอนพุทธครอนทาสูญหายยะละลายหายด้วยนะโมพุทธยะ และขอให้ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายครอบครัวบริวารผู้เกี่ยวข้องทั้งหมด
จงถึงซึ่งความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์พูนผล นับตั้งแต่ปัดนี้เป็นต้นไป ขึ้นชื่อความขาดแคลน ความอดอยาก อันตรายทั้งหลายจงอันตรธานสูญหาย อโรคยาบรมาราภา ความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐ สันตุถีปรมังธนัง ความสันโดษเป็นทรัพย์ที่ยิ่งใหญ่ วิสาสาปรมายาติ การคุ้นเคยยิ่งกว่าญาติ ถ้าคุ้นเคยในธรรม ยิ่งกว่าญาติหนักไป และนิพพานังปรมังสูญยัง นิพพานังปรมังสุขขัง ไหว้พระพร้อมกัน
ปิดเสียงแล้วพูดได้
เสร็จพิธีขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพ
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
ร้องด้วยกัน
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Happy
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
ขอให้อาจารย์มีความสุขนะคะสุขภาพแข็งแรงค่ะ
ขออาจารย์แข็งแรงนะครับขอบคุณอาจารย์แข็งแรงแข็งแรงเฮงๆรวยๆเป็นหนุ่มตลอดกาล